จะลงมาดีๆไหมไม่งั้นเพื่อนตายนะทำเพื่อนซวยนะ
อะไรอ่ะ
มึงต่อยให้ตายไป
อ้า
ครับตายให้ตายเลยเหรอ
ไม่
ไม่งั้นมึงตายนะรถระเบิด
ไม่
แค่ซบไหล่ใช่ปะไม่ได้จับไข่ซะหน่อย
เออแค่ศพไหล่ซะหน่อยไม่ได้จกไข่แม่งเดือดร้อนอะไรวะ
มีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อะไรไหนไหนมึงพูดดิคลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับคำแนะนำ
ส่วนใหญ่จะชอบบอกว่าไม่มีแก๊ง
อ๋อ หนูหนูนอนด้วยหนูหนูไม่ไหวแล้ว อ้าวไม่ใช่หมอเหรอ
นอนได้นะครับแต่ไม่ใช่ในโรงพยาบาลนะ
อะไรนะ
นอนได้ครับแต่ไม่ได้ในโรงพยาบาลนะ
ทำทำไมอ่ะแล้วแล้วให้ไปนอนที่ไหนอ่ะ
นอนในใจผมก็ได้
จริงเหรอ
ครับ
เองเองชื่ออะไร
เล่าปีครับ
เล่าปีสีผมนายกับเสื้อเรานี่ใจเราตรงกันเลยนะ มีมีแฟนขอนอนเตียงก่อน
โอเค
นายนายเขาไปแล้วนะ
ครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อกาโต้ย
อ๋อ กาโต้ย
ใช่
ที่ที่ขายเหล็กไอ้นี่ป่ะครับที่ขายเหล็กที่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 ไปจี่เหล็กแล้วไม่หลอมแล้วเอามาขายป่ะครับ
รักดีเอฟเข้ามา
ขอบคุณค่ะ
เข้ามา
เหล็กเหล็ก
ตายแล้ว
เอ้าหนูมันต้องไปโพก่อนลูก
เอาเหรอ เฮ้ยเอ็งรู้ได้ไงเอ็งเอ็งชื่ออะไรนะ
ชื่อบุญเรืองครับ
ทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมเลยวะ
ให้เสียงผมเป็นยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะเสียงมันดูหล่อกว่าเดิมอ่ะ
แล้วหล่อไหมครับหล่อจริงไหมเอาไม่ไม่ไปไหนกันนะครับเนี่ย
เขาบอกว่าเขารอเบอร์พี่บุญเรืองฮะ
เจ็ดสองเจ็ดห้าแปดครับแต่ผมแต่ผมมีคนของใจอยู่แล้วนะคุณผู้หญิง
โห
ขอขอเบอร์แล้วเป็นเพื่อนไม่ได้เหรอต้องเป็น
ไม่อย่าโทรมาบ่อยผมแค่บอกเฉย
เลยๆไม่ก็เผื่อแบบวันวันไหนแบบกูมีลงมีเหล็กกูจะขายให้อย่างนี้ไม่ได้เลยไง
พูดจาดีๆ
โอ้ ช่วยด้วย
เกือบเกือบ
นายนายขึ้นรถนายรีบขึ้นรถ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตีเราใช่มันมันตีจริงนะน่ะมันไม่ตีเล่น
ไปเถอะเขาหยอกเล่นเฉยๆเขาไม่ตีเองหรอก
เหมือนกลัวเอาจริงๆเหมือนกลัว
เองอย่าหาเรื่อง
ไม่กูให้งานมึงถ้ามึงไม่กระทืบเขาให้ตายมึงตายนะไปลงมาไม่งั้นเพื่อนซวย
ขับรถไปเลยไม่ต้องกลัวมันขับรถไปเลย
โอ้โห
มา
ไอ้หนุ่มไป
ลงมา
ผมเหรอ
โอ้ยลงทำไม
จะลงมาดีๆไหมไม่งั้นเพื่อนตายนะทำเพื่อนซวยนะ
อะไรอ่ะโอ้พูดแค่นี้เอง
มานี่
อืมกลัว
มานี่คุณผู้หญิงมานี่
จะทำอะไรบอกก่อน
พี่บุญเรืองเขาไม่ทำอะไรหรอ
มานี่ใช่ผมไม่ทำอะไรไม่คือไม่ทำอะไรคือไม่ทำอะไรหรอไม่ทำอะไรมานี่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 
กูกลัว
อยู่นี่ผมไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
มึงต่อยให้ตายไป
อ้า
ครับต่อยให้ตายเลยเหรอ
ไม่
ไม่งั้นมึงตายนะรถระเบิด
ไม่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 ไอสัตว์
ไม่จ่ายค่าหมอต่อยให้มันจบๆไปก่อนเดี๋ยวโดนระเบิดรถ
ไม่งั้นมึงซวย
โอ้พี่เป็นเรื่องอย่าแกล้งเขาเลยโอ้โห
เอาเอาเอาโอเค
ไหนๆจะตายแล้วขอขอสักทีแล้วกันไหนๆจะตายแล้วอ่ะ
มึงให้กูโดนต่อยอย่างนี้ถูกต้องไหม
เอาไม่ครับไม่ถูกไม่ถูกครับ
เอ้ยอะไร
อ่ะอะไรมึงชื่ออะไร
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ครับ
ไม่ต้องบอกไปหนีหนี
มึงคิดว่ากูรู้ไหม
ขึ้นรถ
อ๋อรู้ครับ
ไม่ไม่ต้องคุยหนี
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับ
ไม่จัดการ
ไปขอโทษมันทำไมวะ
อ่าเดี๋ยวดิ
ใจเย็นเราใจเย็นบ้างใจเย็นก่อนเนี่ยเราไปแบบว่าทำงานดีกว่าโอเคไหมเนี่ยขอโทษพี่เขาแล้วเราไปทำงานดีกว่า
ก็ได้ขอโทษก็ได้ทำไมเขาต้องขู่อย่างนั้นด้วยอ่ะทำไมเขาต้องขู่แบบว่า เขาจะเอาอาวุธออกมาอีกแล้วอ่ะ
อยู่เฉยๆมานี่
ไม่เอา
ตีทีเดียวพอไม่ขี้เร็วๆมานี่
แม่งดุอ่ะดุใส่อ่ะ
ไม่แตก
โอ๊ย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 
เด็กดื้อ
ไอสัตว์ดุชิบหายเลยคนหรือหมาวะมึงไปเลยมึงขับรถไปเลย
นอนไปนอน
โคตรดุเลยคนหรือหมา
ไปนอนใหม่ดีกว่าเขาระเบิดรถเราอีกอีกทีเดียวใช่ไหมไม่พู
ใช่เห็นกูมาคนเดียวแล้วทำดุใส่กูกูอย่างชอบเลย
ครับ
สะดุดครับสะดุดล้มนิดนึง
สะดุดล้มอะไรล่ะมันตีกูกูจะแจ้งความ
เฮ้ยใจเย็นถ้าแจ้งความเดี๋ยวไม่ได้ทำงาน
กูจะแจ้งความเอาเรื่องมัน
จุดไฟขึ้นรัวๆเลย ครับหายดีแล้ว ดีนะเขาไม่ตีให้ตายไม่งั้นเสียค่าหมออีก
ทำไมอ่ะเราไม่ให้เขาตีก็ได้ทำไมต้องให้ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้าถ้าเขาตีเราจบก็ไม่เป็นไร เพราะถ้างั้นน่าจะไม่ได้ทำงานจากทรงเขาน่าจะไล่แทงเรื่อยๆเลยแหละ
ก็ให้มันไล่ดีมันอยู่คนเดียว
ที่เขาแก๊งดูไว้เลยนะน่า เราสู้เขาไม่ได้หรอก
โถ่ย แม่งใช่สิกูมันอยู่คนเดียวนี่
อยู่กับเราไงแต่แล้วนั่นแหละ
ใช่สิเราไม่มีพวกนี่ กูน้อยใจสัตว์
พอตกเลยโอเคโอเคป้าไปเดี๋ยวพาไปหาตังค์
ป้าป้าป้า
ต้องได้สักสองสักตู้สองตู้ดิวันเนี้ย
ใช่
พันตู้แต่เมื่อกี้เกือบได้นะเขาเขาหลุดเขากดผิดอันที่อันที่ห้า
อ่ะฮะ
ที่บนเรืองแกมีแฟนแล้ว
แล้วไงต่อ
เก่งตอนตอนตอนแกให้เบอร์เธอ
ขอขอเบอร์บุญเรืองไม่ได้ขอเบอร์แฟนบุญเรืองซะหน่อย
ก็ถูก
เออ มีเบอร์มาแล้วไอ้บุญเรืองอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าให้เห็นอยู่กับแฟนนะ โอ้ไม่น่ารักเลยแม่งไอ้หัวขี้กูเปลี่ยนชื่อมันแป๊บ
ตอนแรกยังบอกว่าสีหัวกับสีเสื้อตรงกันอยู่เลย
ไม่รู้ว่าใครไงตอนแรกอ่ะ
แซวไว้ก่อน
ใช่อีหลีหม้อหม้อไว้ก่อน
แบบว่าเราร้ายไม่เบานะเราเอา
แม่งเอ๋ยแค้นอีหัวขี้อย่าให้เจอนะ
เขาชอบหยอกเขาชอบหยอกผู้หญิง
เล่นหยอกเลยน่ะ
ใช่หยอกกะเกือบตาย
เออหยอกทีแม่งเกือบตายนายอ่ะบอกให้วิ่งหนีทำไมไม่หนีขับรถหนีทำไมไม่ขับ
ตามได้เขารู้จัก
ดูไว้นี่คือแบบไม่มีใครกล้ายุ่งเลยเหรอ
ก็แก๊งที่เล่นกับรู้ไว้ล่าสุดอาวุธหายไปสิบสองชิ้น
เชี่ยอาวุธหายสิบสองชิ้น กูได้ยินแล้วกูขนลุก
ก็เข้าตู้ไปสิบสองคนนะใครจะไปเล่นกับเขา
เล่นโหดเกิน
แถมรถที่เธอไปนั่งคันนั้นก็เป็นรถที่มีคันเดียวในเซิร์ฟวิ่ง วิ่งเร็วกว่ารถตำรวจอุ้มยังไงก็หาย
อะไร ไอ แปด ไม่ใช่เหรอคันนั้นอ่ะ
ก็ ไอ แปด ก็มีคันเดียวในประเทศไง แล้วอาวุธเขาอ่ะคนหนึ่งมีไม่รู้กี่ชิ้น แต่ถ้าเราไปกวนตีนใส่เขาจริงๆเขาก็ตีแหละแต่ว่า เขาน่าจะรู้ว่าเองไม่มีแก๊ง
ใช่เราชอบชายเดียวอ่ะ
เองก็เอาเพื่อนเองมาช่วยดิแบบว่าเพื่อนเองอะที่ร้องเพลงเพราะๆอ่ะ
เพิ่งทะเลาะกับมันมาไปตอนแรกเข้ามาแล้วแล้วทีไปเจอเราเราไปเล่นกับมันเยอะเกินมั้งมันคงไม่ชอบอะเล่นเล่นเหมือนที่เล่นกับไอ้บุญเรืองเมื่อกี้แหละกูพิงอะไรแค่นี้ไม่ได้ไง
ไม่ได้กูหวง
ห่วงตัวห่วงตัวกู
อ๋อแบบทำนองไปแบบเซลล์ๆแต่เหมือนเขา
ใช่เหมือนเหมือนเราแบบไปเล่นกับมันแล้วแบบ มันมันไม่เล่นกับเราอะเงี้ยแล้วแบบมันอารมณ์เสียใส่อะ
สงสัยมีแฟนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันที่มันไม่พอใจอ่ะมันน่าจะพูดประมาณว่าเหมือนกับว่าอยู่ๆถ้าเขาเข้ามา ถ้าเขาไม่ได้เล่นต่อเนื่องอะเหมือนกับว่าเหมือนกับเขาไปตัด story มันอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
มึงลองนึกถึงตอนมึงเล่น story อยู่อะแล้วกูเข้าไปขัดแล้วกูชิบหายกูเป็นใครก็ไม่รู้อะอยู่ดีก็เข้าไปเออกูสนิทกับมึงมาก มึงเสร็จอย่างเงี้ยซื้ออย่างกับเบ็ดสองอันเนี่ยนะ
มึงไปเล่นกับคนอื่นไปสัตว์พอละถ้างั้นอ่ะมึงเดินไปเลย มึงไปเลย คือมันควรจะอธิบายดีๆกับเราเว้ยมันไม่ควรจะขึ้นเสียงงั้นใส่เราไอ้อย่างเขากับเธออะไรอย่างเงี้ยเขาแบบนานๆทีเข้าก็ก็นานๆทีเข้าแล้วไงอะไม่ไม่ใช่ว่ามันจะเล่นด้วยกันไม่ได้เลยปะวะ
ควรขึ้นเสียง ใช่ก็เข้าประเทศมาถ้าแบบไม่มีอะไรทำก็โทรหาโทรหา
ใช่ถ้าเข้าประเทศมาไม่มีอะไรทำก็โทรหาแต่คือ เราเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอะเราเราก็เลยเหมือนกับไม่ไม่ไม่เข้าใจ
หรือเขา
จะไปไม่ไปกูทำเวลาอยู่
ไม่ไป กูไม่เข้าใจมึงแล้วกูก็รู้สึกกูกูไม่น่าจะเล่นกับมึงได้อะ คือแบบ มันมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นอะ
เออเข้าใจ เฮ้ยเดี๋ยวนะจุดไฟอีกจุดสุดท้ายอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเกิดแล้ว ที่เดิม เรื่อยๆครับยาวๆที่เราต้องไม่พลาดดิเราต้องได้
เลยเลย เชี่ยเจอใครวะเนี่ย
เขาได้แล้ว
โอ้เรากดอ่ะ
ได้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เร็วเร็วยังไม่หมดยังไม่หมด
โอเคโอเค
เร็วเร็ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเค
กดก่อนกดก่อนเขาเลย
โอ้ <laughs> กูกดอะไรของกูวะเนี่ย นายนายเราเราปล่อยผ่านได้ใช่ไหม
เออใช่
ถ้าสมมติเรากดไม่ทันเราปล่อยผ่านได้ใช่ปะแล้วรอให้มันวิ่งมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
สมน้ำหน้า
ไม่ดิถ้าถ้าถ้าปล่อยผ่านไปมันก็ล้มดิ
เฮ้ยแน่ใจเหรอไอ้หนุ่มชัวร์ปะเนี่ย คนละครึ่งครับยี่สิบเก้า
ได้ครับรอสักครู่นะครับพี่บุญเรือง
อะไรคือคนละครึ่งเหรอ
อ๋อโครงการครับโครงการของพี่เขา
ใช่ เราชนะ
คือเวลามาแล้วคือแบ่งกันเหรอ
ยี่สิบเก้า
ใช่แบ่งกัน
ไม่บอก
ขึ้นมา
ฉันได้ไม่ยอมเลย
พี่ตอนเขาเชื่อเขาแกล้งดูดิ เขาจะกลับเลยคือถ้าสมมุติเรามาซ่อมแล้วเราเจอคนในดูไว้ถ้าเราซ่อมได้เราต้องจ่ายให้เขาแลกกับการไม่โดนแทง
อ๋อทำไมมันดุอ่ะทำไมเขาเอาเปรียบคนอื่นอ่ะ
เป็นไร อ๋อ
เชี่ยอะไรเนี่ย
อันสุดท้ายแต่ไม่เป็นไรเราถึงก่อนเดี๋ยวไม่มีคนมาเราลุกแล้วเราวิ่งก่อนสวยเราได้ เริ่มฟอเริ่มฟอ
เออ ไปไปรีบเพ่นก่อนไอ้ดูไว้จะมาเชี่ยเลย
ไปไปไปเดี๋ยวเสียตังค์
ไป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 
ได้มาสองพันหกแล้ว ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
โอเครอบนี้เราจะตั้งใจ คนดูคนดูคิดว่าอีหลี๋ม่อมันจะทำได้ปะเอาคอมเมนต์หน่อย
เรามาถึงก่อนแล้วด้วยดูจากทรงอ่ะดักจุดขนาดนี้ เหี้ย ต้องใส่ซ่อมเสร็จรอบนี้น่าจะต้องไปซ่อม
ไม่มีใครเมนเลย
ถึงก่อน
ไม่ได้ ทำไมวะทำไมไม่มีใครเชื่อมืออีหลี๋ม่อวะเดี๋ยวกูตั้งท่านั่งดีๆเลยอะ
ไม่เซียนไม่เซียนเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ แต่ว่าไม่ต้องได้หรอกเดี๋ยวแม่งต้องเสียตังค์ครึ่งหนึ่งให้ดูไว้
โอ้โห
ใช่ไหม
ไม่ต้องพูด
เองลองขอคนละครึ่งเองเองลองขอ
พี่ชายขา
ว่าไงครับ
พี่ชายหนูหนูขอคนละครึ่ง
โดนอีกทีหนึ่ง
เชี่ยเอ้ยวันดุอ่ะ
ขอ
คนหรือหมาไอ้เชี่ย
ถ้าไม่อยากล่วงลงรถก็รัดเข็มขัดด้วยนะครับรัดยัง
รัดแล้วหรือว่าจะให้รัดคนขับล่ะคะ
อ๋ออันนี้ยังไม่รัดครับรอให้รัดอยู่ครับนอนกบอะมาดีกันนอนกบ ก้มยังยังไม่ก้มยังไม่ก้ม
ไอแปดอีกแล้วรอบนี้กูตายนะ
เอ๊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 
กูตั้งใจ
ขอละครึ่งได้ไหมครับ
จัดไปครับ
อุ้ย
แล้วเราก็ไปกดได้ตอนเขากดได้อะนะ
คือเราไม่ได้หรอ
ใช่นี่เอ๊ะเธอก็ขอ
นายนายเราเราขอค่าเสียหายหน่อยสิ
เอาเอาเท่าไหร่
นายนายตีเราเลือดจะหมด
ได้ไหมครับ
นายตีเราเลือดจะหมดสองรอบแล้วนะเราเราขอค่าเสียหายเลยเอาเอาห้าร้อย โอ้ย
เรียบร้อยโดน
อย่าตายตายจะตายแล้ว เชี่ยเอ้ยกูไม่ขอแม่งแล้ว ปักอยู่
ตรงนี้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 
แกอะแกจะให้เขาไปขอมันทำไม
บอกให้ไว้
เชี่ยเอ้ยแม่ง กูไม่ไปด้วยไอสัตว์งอน
คอตก โอเอนะขึ้นรถครับอย่าหยี เลือดเลือดจะหมดยัง
ใช่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วจริงๆน่าจะตายแล้วเนี่ย แบบมันมันไม่มีสีอะไรอยู่ในหลอดแล้วอะ
เฮ้ยรอดมาได้ไงวะ
เออรอดมาได้ไงอะ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
<laughs> สภาพขึ้นมา
โอ้ไม่ไหวเลยหมอค่ะหมอหมอหนูหนูไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวเรื่องอะไรฮะเนี่ย
หนูแบบว่าโดนทุบหลายรอบจัด
คุณหมอฝากฝากเช็ค เอ่อหัวเขาหน่อยได้ป่ะรู้สึกน่าจะแบบโดนน่าจะโดนตีที่หัวหลายรอบเผื่อแบบว่าเออขึ้นมาทำไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของเองอะเฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ให้หมอเช็คเฉยๆไงก็เราเห็นนะเราเห็นว่าเขาตีตรงไหนก็แบบกลัวแบบว่า
เออหมอหมอหมอเช็คให้หนูหน่อย ตรงเนี้ยค่ะหมอหมอหมอค่ะตรงเนี้ยหนูเจ็บตรงนี้ค่ะ
หมอมิลลี่ครับมาดูคุณคนไข้ผู้หญิงหน่อย ทำไม่ได้ครับมือไม้สั่นไปหมด
หมอบอกแบบว่าสมาธิไม่มี
มือไม้มันสั่นไปหมด
ตอนนี้ปวดตรงไหนคะ
ไม่ไม่ปวดละค่ะหมอ
หายหายทันตาทันตาเห็นจริงๆแข็งแรงแล้วครับหมอ
ลุกเลยครับ
ไปผับก่อนปะ
เธอเครียดเหรอ
ใช่ซ่อมไม่ได้จุดเครียดไปแล้วในหัวแดง
โอเค
เธอว่าใครเครียดให้เขาเลย
อะไรนะ
เขาแบบโคตรเครียดเลยช่วงนี้แบบ เครียดมากเลย
อยากอยากใครเครียดแบบไหนอ่ะ
คิดอะไรไม่ค่อยออก
พอคิดถึงเขาหรือเปล่า
ก็อาจจะใช่ ก็ไม่ไม่รู้
เฮ้ยเมียนี่
เมียก็เฮี้ยแล้ว
โอ
เพิ่งทะเลาะกับมันมา
ทำไมอะทะเลาะเรื่องอะไรกันอะ
มันมันมันบอกว่าเหมือนเหมือนอยู่ๆเราไปซบไหล่อะไรมันอย่างนั้นเหมือนเราเล่นเยอะเกินไปก็เลยทะเลาะกัน
แค่ซบไหล่ใช่ปะไม่ได้จับไข่ซะหน่อย
เออแค่ซบไหล่ซะหน่อยไม่ได้จกไข่แม่งเดือดร้อนอะไรวะ
ใช่หรอ
แล้วแล้วแล้วลุงไปไหน
ครับ
ตกปลาเหมือนเดิม
อะไรนะครับ
ปลาเปล่า
เคเคนมผงพี่ดมพี่จมูกขาวขึ้นปืนเลยพี่
เดี๋ยวไปจกปูนกันนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำให้รู้จัก
เนี่ยเพิ่งเพิ่งมึนมา
คนนี้ชื่อดีหัวขาวเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขาวอ่ะ
ไว้เจอกัน
ใช่ครับแปลว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าเราเราซื้อมาร้านเดียวกันหรือเปล่า
ลดราคาได้ไหมเป็นผู้หญิงชอบของถูกอะ
น้องสาวจะเอาเท่าไหร่ดีกว่า
หนูหนูอยากได้สองร้อย
เฮ้ยสองร้อยไอ้ไก่น้อยเอาของมาดู
โอเค
อากีมา
เลขเลข
เอาเร็วๆดิเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยพี่ใจเย็น
อย่าชักช้าจะลองของ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ได้ไหมสามอันครับ
เอาเอาสามอันเลย
ขอนะครับผู้หญิง
เหลืองกันอะ
ไม่งั้นเมาแอะเลยนะครับ
โอเคกูบิดกูไม่จ่ายบ๊ายบาย
เอาเฮ้ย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 มึงไปไหนเฮ้ยผู้หญิงมานี่ก่อนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่จ่ายไม่จ่าย
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเคกจ่ายเฮ้ยเฮ้ย นางงูพิษมึงจ่ายดิ
อีนางตัวดี อ๋อเนี่ยครับของผมอะครับกระเป๋าหนึ่งหกเก้าสามครับ ขอขอแบบติ๊บหน่อยพี่ผมขายให้ถูกสุดแล้วพี่ราคาเนี่ยจริง
ๆหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนะครับ
ผมไม่มีตังค์กินโจ๊กเลยพี่น้องผมจะตายห่าตายโหงเอาเนี่ย
โอ้ยเธอไปจ่ายให้มันทำไม
ไม่ต้องพูดเลยอีนางงูพิษ
จะไปว่าเขาน้อง
แน่จริงมึงก็ขึ้นมาดิ
ไปเอาปูนไปเอาปูนถึงเวลาปูนแล้วปะ